สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ ก็จะจบลงนะครับในวันนี้นะครับ ยังไงก็มาอัปเดตข้อมูลกันสำคัญเหลือเกินสำหรับนะผู้ที่ต้องบอกว่าอยู่ในโครงการเราชนะ อยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ หรือจะกำลังเกิดในโครงการมสามสามเราละกันครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าแหล่งหรือร้านที่เราไปซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ พิมพ์มาแบ่งปันว่าโอ้ยเอาเปรียบเหลือเกินในเรื่องของราคานะครับ หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการฉวยโอกาสที่ไม่ดีมากๆนะครับ วันนี้ครับขออนุญาตแบ่งปันครับกระทรวงพาณิชย์เปิดกฎ ห้า ข้อเลยนะ เป็นกฎเหล็กของเขาเนี่ยนะครับ ก็จัดให้นะสำหรับร้านค้าที่เป็นเข้าร่วมโครงการนะครับ หรือร้านธงฟ้านะครับที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับ กระทรวงพาณิชย์ครับประกาศกฎเหล็ก ห้า ข้อเตือนร้านธงฟ้าประชารัฐที่ร่วมโครงการเราชนะคนละครึ่ง แล้วก็มสามสามเราละกันครับ หากผิดเงื่อนไขตามที่รัฐกำหนดครับ จะถูกเพิกถอนออกจากโครงการทันที รวมถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะฮะ ก็จะถูกยกเลิกสิทธิ์และเรียกเงินคืนครับ หากมีการหัวร่วมกันนะครับ ก็อันนี้คือไม่ใช่แค่ร้านค้าด้วยนะนะครับ รวมไปถึงประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งที่นะครับรายท่านนะไปแจ้งเบาะแสนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไปให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงการคลัง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กรุงไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าตรวจสอบ และถ้าข้อมูลนะครับเป็นจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าหรือประชาชนนะครับก็โดนนะฮะไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็อย่าหาทำซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะทำให้มันผิดกฎนะครับสำหรับกฎเหล็ก ห้า ข้อที่ร้านธงฟ้าประชารัฐห้ามทำมีอะไรบ้าง หนึ่ง ห้ามจำหน่ายบุหรี่หรือเหล้าเบียร์ให้ผู้ถือบัตรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ห้ามยึดบัตรนะครับของประชาชนไว้นะครับ ความหมายคืออะไรฮะ คือร้านค้าเนี่ยนะครับ เอ่อ เห็นประชาชนเนี่ยนะครับ เนื่องด้วยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาบัตรไว้ให้นะ พอถึงเวลาก็มาเอาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากบัตรนะฮะสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องอยู่กับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เท่านั้นนะครับ ห้ามรับหรือแลกเป็นเงินสด อันนี้ก็เป็นกฎเหล็กมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการจับดำเนินคดีหลายอัตราเหลือเกินนะครับ ห้ามเอาเปรียบหรือขายเกินราคากำหนด อันนี้อย่างที่ทราบครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งเขาก็ดำเนินการลงพื้นที่และกดตรวจสอบอยู่ ส่วนประชาชนก็เช่นเดียวกันครับ ท่านก็มีหน้าที่นะฮะทำการซื้อและใช้ของพร้อมกับในเรื่องของการเปรียบเทียบราคาดูว่าเฮ้ยมัน มันเอาเปรียบเกินไปนะราคามันเกินราคาไปโอเวอร์ไปท่านก็มีหลักฐานที่ท่านซื้อนะครับผมแจ้งเจ้าหน้าที่ซะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ช่วยๆกันผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันก็จะทำให้ราคาสินค้านั้นนะครับก็เพิ่มปกติแล้วคุณก็ได้แค่บ่นนะฮะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำและตัดวงจรพวกนี้ท่านก็ต้องเตรียมข้อมูลและหลักฐานแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบแค่นั้นเองครับมันก็สามารถที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยนะครับบริหารจัดการตรงนี้ได้ห้ามบังคับการซื้อขายสินค้านี่ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นห้าข้อกฎเหล็กนี้ร้านธงฟ้าต้องพิจารณาให้ดีนะครับอย่าหาทำฮะมันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ท่านเจอนะครับไปเนี่ยอย่างถาวรเลยพอสมควรนะครับในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าทำการตรวจสอบและพบการกระทำผิดเพราะฉะนั้นครับร้านธงฟ้าถูกยึดและเลิกโครงการแน่และผู้ถือบัตรครับจะถูกยกเลิกสิทธิ์พร้อมเรียกเงินคืนครับนี่คือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเราชนะหรือมสามสามเรารักกันที่จะเกิดขึ้นห้ามฉวยโอกาสเปรียบเทียบราคาหรือจำหน่ายสินค้าสูงเกินนะครับสมควรที่กำหนดร้านค้าที่จำหน่ายสินค้านะครับแพงเกินควรมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน หนึ่งจุดสี่ แสนบาทครับหรือทั้งจำทั้งปรับหากไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้ามีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับและก็ท่านไหนเห็นการกระทำความผิดไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องราคาสินค้าหรือบริการโปรดแจ้งสายด่วนครับหนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในนะนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาสรุปและเล่าสู่กันฟังครับอย่างที่หลายท่านนะครับแล้วก็คลังก็เตือนอย่างต่อเนื่องนะในการคิดฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆเลยนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจนะครับก็ไม่ได้ดีขึ้นนะท่านก็ยังนะครับเอาดีเข้าตัวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ไม่ควรทำนะครับนายพรชัยจิรเวชครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยนะครับรองโฆษกกระทรวงการคลังเตือนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือกระทำความผิดใดๆที่ส่งผลให้ราคาสินค้าสูงขึ้นเนาะอย่างที่เราแจ้งไปตะกี้นี้เพื่อจะเป็นการเอาเปรียบผู้ใช้สิทธิ์อีกทั้งเป็นการทำลายบรรยากาศการจับจ่ายใช้สิทธิ์นะครับและอย่าผิดเงื่อนไขโครงการที่ต้องการนะครับช่วยลดภาระใช้จ่ายให้กับประชาชนตลอดการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าหากพบพฤติกรรมการขึ้นราคาสินค้าหรือมีการใช้จ่ายที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขอาทิการเข้าร่วมบริการอินเทอร์เน็ตมือถือของร้านค้าอยู่ในราคาสินค้าสามารถแจ้งเบาะแสการกระทำผิดเงื่อนไขสามารถแจ้งเบาะแสนะครับในเรื่องของที่ท่านพบเจอเรื่องของการผิดเงื่อนไขของโครงการเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลได้หลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นท่านสามารถโทรแจ้งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับสามารถโทรได้เบอร์ ศูนย์สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ครับ ต่อ สาม หก เก้า เจ็ด สาม ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ แปด หรือ สาม ห้า ศูนย์ เก้า เวลาราชการนะครับ หรือธนาคารกรุงไทย ท่านสามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ นะครับ นี่ก็เป็นการนำมาสรุปภาพกฎเหล็กนะสำคัญสำคัญและช่องทางที่ติดต่อนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับ ยังไงก็เอาใจช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าที่ท่านจะต้องนะครับ เขาเรียกว่าช่วยรักษาผลประโยชน์รวมไปถึงในการอะไรครับ ช่วยให้กับผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับ ผมได้รับราคาจริงๆแล้วควรจะถูกกว่าท้องตลาดด้วยซ้ำไป เพราะเนื่องจากท่านได้รับสิทธิ์นะฮะ การที่มีกลุ่มเฉพาะหรือกลุ่มพิเศษเนี่ยนะทำการซื้อของร้านท่านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่น่าสนใจและควรจะต้องช่วยกันนะครับ ในเรื่องของอะไรครับ การรักษามาตรฐานตรงนี้ และประชาชนเช่นเดียวกัน ท่านเป็นผู้บริโภคนะครับ เมื่อใดก็แล้วแต่นะครับ ท่านทำผิดกฎก็ย่อมต้องรับโทษตามสิ่งที่ท่านทำนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการสรุปให้ท่านได้เห็นภาพว่ากฎเหล็กร้านธงฟ้า ไม่ว่าจะเป็นร้านธงฟ้าหรือผู้ถือบัตรนะครับ สิ่งสำคัญนี้ที่ห้ามทำเนี่ย อย่างที่แบ่งปันกันไปใน ห้า ข้อนะก็ถือว่าเอามาสรุปเพื่อจะเป็นสิ่งที่ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับ เมื่อรับทราบรู้และเข้าใจแล้วก็อย่าหาทำให้มันเกิดขึ้นตามผิดเงื่อนไขที่แจ้งไปนะครับ เอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ